สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้นะครับ Ichimoku กับโมเมนตัมเนาะนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ผมจะพาเข้าไปดูเลยครับ มาเช็คด้วยกันเลยนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ Indicator ทดสอบรุ่นใหม่เลยนะครับ ก็คือ Ichimoku Cloud กับ Momentum นะครับ จะออกมาเป็นยังไง ทดสอบ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ผลงานออกมาได้ดีสุดยอดเลยนะครับ เรามาดูกันในคลิปเลยนะครับ เจอกัน
สวัสดีครับ ผมไมค์เดย์เทรดเดอร์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเทรด Ichimoku นะครับ ผมได้เตรียมพร้อม Ichimoku ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วผมจะมา modify Ichimoku ตัวนี้ ให้มันเทรดได้สำหรับนักเทรดมือใหม่ให้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการทำออเดอร์ที่ค่อนข้างที่จะแบบสไตล์การเทรดไปกับ EMA ผสมไปด้วย Ichimoku นะครับ Ichimoku มีประโยชน์ยังไงเรามาเช็คกันในคลิปนี้เลยนะครับ ผมจะลองอธิบายนะครับว่าตอนนี้ผมเอา Ichimoku Standard ของเราเอามาดัดแปลงนะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็คือทำ tuning ก็คือเราจะเอาเมฆของเรานี่ที่มีอยู่นี่เห็นไหมครับ เราจะเอาออกนะครับ สีแดงกับสีเขียวนะครับนี่ เพื่อเป็นการบังตาของเรานะครับ แล้วเราจะเก็บไว้แค่ conversion line แล้วก็ base line ก็คือสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนั่นเองนะครับ Ranging span ของเราตัวนี้ผมไม่ชอบใช้ เพราะว่ามันเป็นเส้นที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ในการเทรด Ichimoku เราจะเทรดแค่เส้น conversion line แล้วก็ base line พร้อมกันไปนะครับสำหรับการเทรด scalping ของเรานะครับ เส้น EMA สีเหลืองตัวนี้เป็นการบอกละเทรนด์นะครับว่าเทรนด์เป็นขาลงหรือขาขึ้น แล้วผมอยู่ใน time frame ห้า นาที แล้วก็อยู่ในสกุลเงิน ยู เอส Swiss franc นั่นเองก็คือ Swissy นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี momentum indicator เป็นตัวช่วยบอก momentum ทะลุด้วยว่า momentum ขึ้นหรือ momentum เป็นการขาลงนะครับกำไรของเราเราจะโฟกัสอยู่ที่การมองไปที่เทรนด์กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วไอ้เส้น Ichimoku นี้ conversion line กับ baseline นี้ทุกครั้งที่เขา cross นะครับ จะขึ้นหรือจะลงเราจะมีวิธีมองการเทรดด้วยกันนะครับ แล้วก็เพื่อจะเป็นการที่แบบว่าการอธิบายในอดีตนี้เป็นใครๆก็ทำได้ถูกไหมครับ อธิบายในอดีตใครๆก็คิดว่ามันง่ายแล้วมันทำได้ แล้วลงออเดอร์ได้ยังไงก็ทำได้ เพราะว่าเราเห็นไอ้กราฟในอดีตนะครับ ทีนี้ผมจะมาลอง replay ดูนะครับ แล้วให้เพื่อนๆวิเคราะห์ไปกับผมเลยนะครับว่าเราจะกดขึ้นหรือว่าเราจะกดลงนะครับ เราก็จะโฟกัสไปว่าเราจะลงประมาณ สิบ ไม้เนาะสิบ ออเดอร์นะครับ ว่า สิบ ออเดอร์นี้มันจะ win เราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ win rate ของเรา แล้วเราจะได้ เก็บกำไรนี้มันจะได้เท่าไหร่นะครับ เราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมของปีนี้นะครับ แล้วก็ผมจะพาอธิบายไปช้าๆนะครับ เพื่อจะให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าผมหมายถึงอะไรทำไมผมถึงดัดแปลง Ichimoku ตัวนี้ ให้มันเข้ากับการลงออเดอร์สำหรับเราครับสำหรับมือใหม่นี้ผมแนะนำอย่างสูงเลยให้ใช้ Ichimoku เป็นตัวช่วยด้วยนะครับ โอเค เรามาลอง speed ไปช้าๆด้วยกันเลยเนาะนี่ก็เริ่มแล้วถูกไหมครับ Time Frame ห้า นาทีนะครับจะเป็นยังไงมายังไง เราลองมาดูกัน โอเค เราจะลงออเดอร์ไปตอนที่กราฟของเขาทะลุขึ้นไปอยู่ข้างบน แบบนี้นะครับ พอเป็นการทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ แต่เรายังอยู่ใน downtrend อยู่ถูกไหมครับ แต่ว่ามันจะเป็นการบอกด้วยว่าเป็นการทะลุเทรนด์ออกไปนะครับ ถ้าเราลงออเดอร์ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเนาะ เห็นไหมครับว่าราคาโมเมนตัมของเราทะลุขึ้นไป แล้วเราจะลงออเดอร์ buy นั่นเองนะครับ เราจะลอง buy ตรงนี้ดูครับแล้วเราจะวางออเดอร์ไว้ stop loss ไว้ที่ต่ำที่สุดเลย เห็นไหมครับ แล้วเราจะลงออเดอร์ไว้เป็นเส้นฟิโบนัชชีเป็นตัวช่วยเนาะ ผมจะวางฟิโบนัชชีเป็นตัวช่วยนะครับ แล้วเราจะเก็บ ที พี อยู่ที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นั่นเอง ก็คือประมาณตรงนี้นะครับ เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ pips หรือว่า ที พี ของเราขึ้นสูงขึ้นไปอีกถึง สองหนึ่งจุดแปด เรามารอดูว่ามันจะเป็นเทรนด์ขึ้นไปหรือเปล่านะครับ จะ ที พี อยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย แต่ตอนแรกต้องขึ้นมาถึง สอง หนึ่ง เอ้ย หนึ่งหนึ่งจุดแปด ก่อนนะครับ โอเค ปล่อยให้มันราคาขึ้นไปนะครับ โอเค ราคาใกล้จะไปถึง ที พี ของเราแล้วเนาะ ถ้าเราเสียเราเสียแค่ เจ็ด pips นะครับ แต่ถ้าเราได้กำไรเราจะได้กำไร ยี่สิบจุดห้า pips นั่นเอง มาเราดูว่าตอนนี้มันกำลังโค้งลงอีกแล้วเนาะ แล้วก็กำลังดีดตัวขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับ ที พี ของเราถึงจุดที่เราต้องการแล้ว ที พี แรกนะครับ เราก็ได้กำไรไปแล้ว ยี่สิบจุดห้า pips นั่นเองนะครับ เรามาดูว่า ที พี รอบที่สองของเราจะถึงหรือเปล่านะครับ สองหนึ่งจุดแปด Fibonacci ของเรานะครับ แล้วถ้าผมเห็นออเดอร์ขาลงหรือว่าขาขึ้น Trend Continue ต่อไปผมก็จะลงตามทฤษฎีเหมือนของเราที่เราวางไว้เลยนะครับ โอเค ผมจะไปต่อเลยเนาะ ดูนะครับ การเดินทางของแท่งเทียน ตอนนี้กำลังพักตัวอยู่นะครับ อ่า เราเห็นอะไรไหม ทีนี้ แล้วผมเก็บนี้ออกไว้ก่อนนะ ตอนนี้เป็นขาลงอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงล่ะว่ามันจะลงจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นมันทะลุเส้น มันทะลุเส้น baseline ของเราลงไปแล้วเนาะ เป็นออเดอร์ที่เราสามารถเปิดได้นะครับ ก็คือผมจะเปิดออเดอร์ตั้งแต่ตอนมันทะลุตรงนี้ แล้วก็ปิดออเดอร์ไว้ตรง stop loss ตรงนี้นะครับ เราจะเก็บกำไรประมาณ risk ratio ของเราอยู่ประมาณนี้ครับ เรามารอดูว่ามันจะลงมาถึงข้างล่างไหมอือฮึราคากำลังลงไปอยู่นะ โอเค มันโค้งกลับมาอีกแล้ว Hit stop loss ของเราไปแล้วเนาะ ทีนี้เราสามารถเทรดขึ้นได้นะ ตรงนี้ เพราะมันทะลุ trend line ไปแล้ว เราวางไว้สามเทียงเทียนเนาะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะ ที พี อยู่ที่นี่ครับ ที พี ของเราจะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ เราจะได้ไป สิบเก้าจุดห้า เนาะ แล้วเราเสี่ยงแค่สี่ bips นั่นเองนะครับ เรามาลองดูว่ามันจะขึ้นไปถึงไหมปล่อยให้ราคามันขึ้นไปนะครับ เพราะมันเป็นเทรนด์ที่กำลังขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ นี่ โมเมนตัมของเขากำลังขึ้นอยู่ เออ ขึ้นไปอีกนิดนึง ใกล้ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว โอเค สวยมากเลยครับ เราก็ฮิต ที พี ของเราไปอีกรอบที่สองนะครับ ก็เป็น ที พี รอบที่สองของเราแล้วเนาะ แล้วอย่าลืมนะครับว่าเราลงออเดอร์ตั้งแต่ตรงนี้ไว้นะ นี่จำได้ไหมครับ แล้วเราก็ฮิตออเดอร์ตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับ จากที่เราลงออเดอร์ไว้ตรงนี้นะ เห็นไหมว่ามันสวิงขึ้นไปถึงฟิโบนัชชีสอง หนึ่งของเราในอดีต เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นอดีต เอ่อ ที พี รอบที่สามนะครับ ตรงนี้ของเราด้วยนะครับ แล้วเราก็ได้กำไรไป ตรงนี้ได้กำไรไป สามสิบห้า bips นั่นเอง โอเค เรารอครับทีนี้ พอพอเราปิด ที พี ไปแล้วนะครับ เราก็ต้องรอให้มันพักตัวก่อน แล้วเราค่อยว่ากันใหม่นะครับ โอเค มันพักตัวลงมาแล้ว เราทีนี้มันเป็น up trend direction นะ เราจะรอการ reverse หรือว่า back out ขึ้นไป อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่นะ อันนี้เพิ่งจะลงนะครับ รอจนกว่ามันจะทะลุ เส้น conversion line ของเราขึ้นไป อันนี้เราทำอะไรยังไม่ได้นะครับ รอก่อนเนาะ อ่ะใกล้จะมาถึงการปรับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ นี่คือ entry ที่สวยนะครับ ก็คือเป็นการ re reverse หรือว่า pull back กลับมาของราคาที่จะเทรนที่กำลังจะ continue ขึ้นไปข้างบนนะครับ เราจะฉวยโอกาส buy ตรงนี้เลย แล้ววาง ที พี ไว้ตรงข้างล่างนี้เลยนะครับ นี่ตรงปลายตรงนี้เลย เอาเอา ที พี ทีนี้เราจะเอา ที พี ผมอยากจะได้ราคา Fibonacci สองหนึ่งจุดแปด เหมือนกันนะครับ Fibonacci ของผมไว้ตรงนี้พอดีเลย มาดูนะครับว่าเราจะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า pips หรือเปล่า scalping ตัวนี้นะครับ เพราะเราลงออเดอร์ไปตอนที่มันทะลุเทรนขึ้นไปข้างบนพอดีเลยนะครับ ก็คือเส้น baseline ถูกทะลุขึ้นไปนะครับ โอเค ใกล้จะมาถึงแล้วนะ เห็นไหมครับ โมเมนตัมของเราถึงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เป๊ะเลยนะครับ ที พี ของเราก็บวกไปอีกแล้ว ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด pips นั่นเองนะครับ Risk reward ของเราอยู่ที่ สองจุดสอง สองจุดห้าสอง เห็นไหมครับ ตรงนี้มันดีตรงนี้แหละ มันดีตรงใน trading view เราสามารถวาง reward ของเรา risk reward ของเราได้ดีเลยเห็นไหมครับ อันนี้คุ้มมาก ๆ เลยในการลงออเดอร์ตรงนี้นะครับ สวยครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่สวยครับ เราทำกำไรนิด ๆ หน่อยๆนะครับ แต่เราสะสมได้อย่างดีเลย โอเค ทีนี้เราปล่อยออเดอร์ตรงนี้ไปนะครับ ให้มัน reverse กลับมาอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ถ้ามันเป็น trend up trend อยู่เราก็ฉวยโอกาสในการพักตัวแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ โอเค สวยมากเลยครับ ให้มันขึ้นไปแล้วมันก็ลงมาอีกครั้งหนึ่ง รอดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมไม่ได้จำกราฟไว้นะครับ แล้วก็มาอธิบายแบบนี้นะ ผมอธิบายตามที่ทฤษฎีที่เราจะใช้เลยนะครับ เพราะผมจำกราฟไม่ได้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นยังไงมั่งนะครับ โอเค อันนี้ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราไม่ลงออเดอร์นะครับ เราจะลงออเดอร์แค่ตอนที่มันเป็นการ break out กลับมา แล้วก็ reverse กลับไปนะครับ pull back แล้วก็ค่อย reverse กลับไปนะครับ ในกรณีแบบนี้เรายังไม่ลงออเดอร์นะครับ ก็คือมันยังไม่ชัวร์นะครับมันสามารถลงได้ หรือมันจะสามารถขึ้นได้แต่เราไม่ลงออเดอร์แบบนี้นะครับ เราจะต้องรอจนกว่ามันจะเข้ามาทะลุเข้าไปใน baseline ของเราสีแดงนะก็ค่อยทะลุขึ้นไป แล้วไปปิดอยู่ข้างบน conversion line กับ baseline ของเรา โอเค เรารอต่อไปนะครับ รอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เราลงออเดอร์ได้ไปแล้ว ห้า ออเดอร์นะครับ อันนี้เป็น time frame ห้า นาทีนะครับ จากการ modify Ichimoku conversion line กับ baseline สอง ตัวนี้นะครับ ให้มาคู่กันเป็นการเทรด ตามหา trend scalping นะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะเป็น sideway นะครับ ก็เหมือนกับว่ามันเป็น consolidation เล็กๆ น้อยๆนะครับ เพื่อที่จะตามเพื่อที่จะรอการตัดสินใจขาขึ้นหรือขาลงนั่นเอง โอเค แบบนี้เราลงออเดอร์ได้หรือเปล่านะครับ ลงออเดอร์ได้หรือเปล่า ถ้าใครเป็นนักเทรดที่ชอบเทรด aggressive หน่อยนะครับ เราสามารถลงออเดอร์ได้ตรงนี้นะนะครับ ผมจะลองลงออเดอร์ดูนะ แล้วเราจะ ที พี ของเราอยู่ที่แบบไหนจำได้ไหมครับว่าเราวางฟิโบนัชชีไว้ข้างล่างตรงนี้เนาะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับฟิโบนัชชีสอง หนึ่ง ให้เป็นตัว ที พี ตัวที่รอบ สอง ของเรา ก็คือข้างบนนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมถ้าราคาจะขึ้นมาถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ ตรงนี้ แล้วเราวาง stop loss ของเราไว้ใต้สุดตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ตรงปลายหางตรงนี้เลย เรามารอดูนะว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าเทรนด์มันมาสวยนะครับ มันจะติดลมแล้วก็พาให้ ยู เอส Swiss franc ของเราขึ้นไปด้วย เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด จะจบไปแล้วด้วยนะครับ วันที่ หนึ่ง กันยายนก็จะเริ่มต้นแล้วนะครับ แล้วตอนนี้อยู่ใน New York Session ที่กำลังปิดไปแล้วนะครับ ทีนี้ ที พี ของเรา เอ้ย stop loss ของเราเกือบถูกฮิตนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นวันที่ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ stop loss ของเราถูกฮิตไปแล้วนะครับ เราก็ขาดทุนไปแค่ ห้าจุดเก้า bips นั่นเอง เห็นไหมครับ นี่ ห้าจุดเก้า bips ที่เราเสียไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็รอคลื่นต่อไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราไปกับเทรนด์เราก็เล่นขาเล่นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ โอเค เรามาลองดูนะครับว่า พอมัน reverse ขึ้นไปเนี่ยเนี่ยมันจะสวยตรงเนี้ย ถ้ามีเทียนทะลุขึ้นไป แบบชัดเจนเลย ยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่ จะต้องทะลุเส้น baseline ของเราตรงนี้ไปก่อนครับ ยังยึกยึกยักยักอยู่เนาะตอนนี้ โอเค ทะลุไปแล้วนะครับ โอเค เรามีมีการ break out ออกไปแล้วเนาะ นี่ชัดเจนเลยนะครับ เราจะวาง stop loss ของเราไว้ข้างล่างนี้เลย เห็นไหมครับ แค่จุดหก หกจุดเจ็ดนะครับ เป็นการลงทุนที่โคตรถูกเลยนะครับ แต่ถ้าเราได้กำไรทีนี้นะครับ ถ้าเราได้กำไรผมจะไปตามความเป็นจริงของตลาดเนาะ เราจะวางราคาไว้แบบนี้ เรามาดูว่ามันจะมาถึง สอง หนึ่งหกหนึ่ง หรือเปล่านะครับ เราก็จะได้กำไร ยี่สิบสองจุดห้า bips แล้วเราเสี่ยงแค่ หกจุดเจ็ด bips นั่นเองตอนนี้เนาะ เรามาลองดูนะครับ โอเค ราคาเริ่มดีขึ้นไปแล้ว สวยมากๆเลยนะครับ ขึ้นไปแล้ว โอเค สวยครับ เห็นไหมครับ เราถูก hit ที พี ของเราไปอีกรอบที่ เจ็ด แล้วนะครับ ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า pips ของเราก็คือ in the money ไปแล้ว เห็นไหมครับ แล้ว ที พี รอบที่ สอง ของเรา นั้นเราจะปล่อยไว้ ปล่อยให้ราคามันวิ่งไปต่อนะครับ ว่ามันจะวิ่งไปถึงไหนเนาะ มันจะไปถึง สองหนึ่งจุดแปด ของเราหรือเปล่านะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะที่มันจะขึ้นไปได้หรือไม่ โอเค ราคาเริ่มพักตัวลงมาแล้วนะครับ แล้วก็พลิกตัวขึ้นมาไปใหม่ จะเป็นไปได้ไหมถ้ามันจะมาถึงราคา ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเจ็ดห้าแปด นะครับ ราคาจะชอบพักตัวเป็น pullback กลับมาอย่างนี้ แล้วก็ค่อย reverse breakout ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่คือกฎธรรมชาติของเขา หรือว่าเขาจะลงมาข้างล่าง ก็คือเราจะวางออเดอร์ไปสองออเดอร์นะครับ แล้วปล่อยไอ้ออเดอร์สองหกหนึ่งให้ปล่อยมันเดินไปนะครับ ถ้าเราเสี่ยง ถ้าเราเสียเราก็เสียแค่ ห้าจุดเจ็ด pips นั่นเอง ถ้าเราเสี่ยงเราเสี่ยงแค่นี้ นี่เราไปกับเทรนด์นะครับ เทรนด์ตอนนี้เป็นเป็นเทรนด์ที่กำลัง uptrend อยู่ โอเค ผมเห็นอะไรบางอย่างนะครับ ออเดอร์ของเราตรงนี้มันมาอีกแล้ว เห็นไหมครับ ก็คือเราสามารถลงออเดอร์เข้าไปอีกได้ ตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหม เราวาง stop loss ไว้ตรงข้างล่างนี้เลย เราก็เก็บ ที พี ตรงหัวปลายตรงนี้เลย เราจะได้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปด pips แล้วเราเสี่ยงแค่ สามจุดหก pips นั่นเองนะครับ เป็นไปได้ไหมที่ราคาจะขึ้นมาถึงปลายตรงนี้แล้วเลยขึ้นไปถึง สอง หนึ่ง ของราคา entry ของเราต่อเก่านะครับ เรามารอดูเนาะดีมากเลยเห็นไหมครับ มัน hit ที พี ของเราไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ สิบเจ็ดจุดแปด นั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ออเดอร์แล้วนะครับที่เราลงไป โอเค เรามาดูครับว่ามันจะไปถึง สอง หนึ่งจุดแปด หรือเปล่านะครับ ของ ที พี order ตรงนี้นะ ใกล้แล้วครับ ใกล้ละ ใกล้ละ ถึงแล้วนะครับ ว้าว สวยจริงๆ ตรงนี้เราได้ ที พี กี่ กี่ P ครับ สี่สิบจุดเจ็ด นะครับ สวยมากๆเลย เห็นไหมครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ เก้า แล้วนะครับ ออเดอร์ที่ เก้า ไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้กลับมาอีกเป็น win rate ที่ สี่สิบจุดเจ็ด pips นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เราเริ่มต้นใหม่หมดเลยเนาะ ก็คือออเดอร์ที่เราทำสำเร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะครับ ออเดอร์สุดท้ายนะครับ นี่คือเป็น up trend อยู่เนาะ เราก็ปล่อยทีนี้ครับ ปล่อยให้มันพักตัวก่อนนะครับ เพราะเราทำ ที พี take เอ่อ take profit ของเราไปแล้วนะครับ เราจะต้องรอให้มันลงมาทะลุลงมาก่อน แล้วค่อยพักตัวแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ แล้วค่อยจะเริ่มต้นทำกำไรต่อได้นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ก็คืออะไรเกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้มันกำลังเป็นคอนโซลอยู่ ตอนนี้เป็น consolidation แล้วก็เป็นการเบรกลงไปนะครับ ถ้ามันเบรกลงมาทะลุได้เนาะทะลุแบบนี้เหมือนกับว่าเป็นไปได้ไหมที่มันจะลงมาลึกกว่าเก่า แล้วมาหาราคาเก่าข้างล่างนี้นะครับ ก็คือเราจะลองลง short position ของเราดูนะครับ เราเสี่ยงแค่นี้เนาะเราเสี่ยงแค่หางตรงนี้ แต่แล้วถ้าเราทำกำไรได้เราเสี่ยงแค่ สิบ bips นะครับ แล้วเราลงออเดอร์ตั้งแต่ตรงไหนครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แล้วผมอยากจะได้ ที พี สิบแปดจุดสอง bips นะครับ ที่ผมอยากจะได้ แล้วผมเสี่ยงแค่ผมเสี่ยงแค่ประมาณครึ่งหางของมัน หกจุดหกจุดสี่ bips ก็ได้อะก็คือ risk reward ของเราอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ นั่นเอง เราดูนะครับว่ามันจะลงมาถึงข้างล่างไหม นี่ก็เป็นไม้สุดท้ายนะครับ สิบ ไม้ที่เรา back test Ichimoku Modify ของเรา มาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว ดึกดึกดักดักแล้ว <laughs> ก็เดินสวยอยู่นะ ครับ ของเราถูก stop loss ไปแล้วนะครับ ก็เราเราเสียไป หกจุดสี่ pips นั่นเองนะครับ ครับผม เสียไป หกจุดสี่ pip แต่ทีนี้เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เราสามารถโค้งเทรดขึ้นทีเนี้ยนะครับ นี่ แล้วก็เสี่ยงแค่ สาม แท่งเทียนนะครับ เราเสี่ยงแค่ สิบสองจุดเก้า เนาะ แล้วเราวางฟิโบนัชชีไว้ตรงนี้ แล้วเราจะเห็นว่ามัน หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด ของเรานะครับ จะอยู่ที่ข้างบนนี้ โอเค เรามาลองวัดดูนะว่ามันจะขึ้นไปถึงหรือเปล่า เราจะได้ประมาณ ยี่สิบ bips นะครับ ก็จะได้ risk reward อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง stop loss ของเราจะต้องอยู่ จะต้องให้คุ้มเรานะครับ ก็คือถ้าผมวาง stop loss ใหญ่เกินไปก็จะเสียไปประมาณ สิบสาม bips นะครับ แต่ผมอยากจะได้ risk reward อยู่ที่ประมาณราวๆ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งส่วนสอง นะครับ ก็เราวางไว้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ผมจะเสี่ยงแค่ เจ็ดจุดแปด bips แต่ผมอยากจะได้กำไร ยี่สิบจุดหนึ่ง bips นั่นเองนะครับ โอเค เรามาลองเช็คดูว่ามันจะไปถึงหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นออเดอร์โบนัสนะครับ รอบสุดท้ายของเราเนาะ โมเมนตัมของมันนี่ขึ้นมาอย่างแรงเลยนะครับ แล้วมันเป็นเทรนด์ที่กำลังเป็น up trend direction ด้วย โอเค เป็น consolidation อยู่นะครับ ตอนนี้ดูนะว่ามันจะไปถึงไหน กลับมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ รอดู รอดู สนุกเหมือนกันนะครับ ถ้ามองเล่น back test แบบนี้ โอ้ สุดยอดครับ ถึงพอดีเลยครับ ก็เป็น ยี่สิบ bips นะครับ คือ Fibonacci สอง หนึ่งจุดแปด ของเราพอดีเลยนะครับ ก็ได้ไปแล้ว ยี่สิบ bips นะครับ เห็นไหมครับว่าการ back test ระดับนี้แล้ว การใช้ Ichimoku เป็น modification นะครับ ผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ baseline ตัวนี้นะครับ สีแดง แล้ว conversion line สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับ input ของเขาผมเลือกไปที่ displacement เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่า conversion line period เก้า แล้วก็ baseline period ยี่สิบเก้า เอ้ย ยี่สิบหก แล้วใครที่เทรด เอ็ม ที โฟร์ อยู่นะครับ ผมจะกลับไปดู เอ็ม ที โฟร์ เนาะ แล้วอธิบายนะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ ผมจะเอา modify ผมจะเอา modification Ichimoku มาให้ดูเนาะ มันจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะ baseline กับ conversion line นะครับ เขาเรียกว่า Tenkan Sen แล้วก็ Kijun Sen นั่นเอง เนาะ นี่เราสามารถเปลี่ยนสีได้ตรงนี้ แล้วก็ Kijun Sen ของเราก็สามารถ มันก็เป็น อันนี้เป็น baseline นั่นเอง ชื่อคล้ายๆกันเลยเนาะ แล้วเทคนิคของการเทรดก็เหมือนกัน ก็คือเรามาสรุปนะครับ เราได้กำไรไป โอเค เรามาดูกราฟของเราเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถเอาชนะตลาดโดยใช้ Ichimoku Modification ของเราได้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบจุดเก้า pips difference ของเราที่เราทำกำไรได้นะครับ แล้วก็ win rate ของเราอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเราชนะ แปด ไม้แล้วก็แพ้ไปแค่ สาม ออเดอร์นะครับ แล้วมันคุ้มจริงๆนะครับในการเทรดกับ Ichimoku ของเรานะครับ ถ้าใครถ้าใครสนใจนะครับก็เอาไปใช้ใน เอ็ม ที โฟร์ หรือว่าใน Trading View ของเราได้ตามสบายเลยนะครับ แล้วก็มาเล่าให้ผมฟังนะครับว่า win rate ของคุณเท่าไหร่นะครับ ก็คือ modification Ichimoku แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมไมค์ Day Trader ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นมีประโยชน์มากสำหรับสังคมนะครับ ยิ่งคนติดตามผมเยอะๆ ผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปที่มีสาระแบบนี้ให้เพื่อนๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ